ป่าดงดิบ ด้านทิศตะวันออกของแนวเทือกเขาภูเขียว เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่านานาชนิด รวมไปถึง หมูป่าที่ลงมาหากินจนชินตา บรรดานายฮ้อยและชาวบ้านที่สัญจรผ่าน จึงเรียกขานพื้นที่แห่งนี้ว่า ท่าหมูดุด บ้านท่าหมูดุดกำเนิดมานานนับร้อยปี มีประเพณีสืบต่อตามแบบอย่างชาวอีสาน คือบุญเบิกบ้านหรือบุญซำฮะ เป็นความเชื่อว่าต้องทำบุญชำระจิตใจให้สะอาด ปัดเป่ารังควานออกจากหมู่บ้าน มีพิธีกรรมทั้งทางศาสนาพุทธและไสยศาสตร์ มีการเซ่นไหว้ศาลหลักบ้าน เพื่อขอความคุ้มครอง ให้พ้นจากภัยพิบัติ และให้เกิดสิริมงคล ต่อจากบุญเบิกบ้าน ชาวบ้านจะเดินทางขึ้นไปบนยอดเขาภูนกแซว ซึ่งเป็นแนวเขาสาขาของภูเขียว เพื่อประกอบพิธีบุญยอดห้วย เป็นการเซ่นสรวงผีปู่ย่า โดยจะมีข้าจ้ำเป็นผู้นำในการประกอบพิธี เพื่อขอบคุณผีปู่ย่าและต้นน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิต ย้อนอดีตเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดเขื่อนห้วยกุ่ม เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พระองค์ทรงตรัสกับพ่อเหมาพรหมกุดตุ้ม ชาวบ้านท่าหมูดุดที่มารับเสด็จในครั้งนั้นความว่า เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมนะ ครั้นในปีต่อมา พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่าของปวงชนชาวไทย เสด็จเยี่ยมราษฎรบ้านท่าหมูดุด ในโครงการ พอสว นำมาซึ่งความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น การนี้พระองค์เสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์ นายกันหาสาบุญมีอดีตผู้ใหญ่บ้านได้เข้าเฝ้าและถวายรายงานข้อมูลสภาพภูมิประเทศของบ้านท่าหมูดุด สมเด็จย่าจึงพระราชทานนามหมู่บ้านว่า บ้านวังม่วง ปัจจุบันพลับพลารับเสด็จและลานจอดเฮลิคอปเตอร์อยู่ในพื้นที่โรงเรียนบ้านวังม่วง ชุมชนบ้านวังม่วงยังคงอนุรักษ์วิถีชีวิตดั้งเดิม ปลูกฝังบุตรหลานให้สำนึกรักบ้านเกิด เปิดโลกทัศน์ตามยุคสมัย แต่ไม่ทิ้งรากเหง้าของบรรพบุรุษ ผุดโครงการและกิจกรรมส่งเสริมอัตลักษณ์ถิ่นตน ด้วยทีมฟุตบอลหมูป่าน้อย ให้เยาวชนได้แสดงออกในทางสร้างสรรค์ ตามล่าความฝันของการเป็นนักเตะมืออาชีพ ด้วยความมุ่งมั่น ดุดัน ดุจหมูป่า ด้วยการดูแลฝึกซ้อมอย่างใกล้ชิดของโค้ชผู้อุทิศตนเพื่อลูกศิษย์ อำนวยการฝึกโดยผู้บริหารโรงเรียนบ้านวังม่วง สืบสานรักษารากเหง้า เหล่าหมูป่าแห่งบ้านวังม่วง